เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบดบันนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว skin ของ Grakk Yokozuna นะครับมันแปลว่าเป็นขั้นสูงสุดของนักซูโม่นั่นเองนะครับผมก็ skin อย่างดุรอยสักอย่างกับยากุซ่าหน้ากากอย่างโหดนะครับผม skin นี้ได้ฟรีกันทุกคนนะครับแต่ต้องทำภารกิจหรือว่าใครขี้เกียจทำก็คือจ่ายเงิน 399 คูปองแบบผมก็ได้เลยนะครับผม <laughs> มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในโหมด 10-10 นะครับเพราะว่า Grakk มันก็แบบเล่นในโหมดธรรมดาก็อาจจะน่าเบื่อนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า 10-10 แก๊กจะเก่งหรือเปล่านะครับผม มาครับฝั่งตรงข้ามเลเวล 10 กันทุกคนเลยว่ะ <laughs> ถือว่าโหดนะครับผม นี่มาแล้วโอ้แก๊กท่าเต้นอย่างเท่โอ้ skin แม่งอย่างดุเลยครับผม <laughs> เฮ้ยถือว่าสวยมากเลยนะเอาจริงๆสวยมากๆครับผม นี่ก็ ในโหมด 10-10 เนี่ยแก๊กก็คือท่า1จะกระทืบพื้น2ทีนะครับแล้วก็ท่า2ที่เป็นโซ่ดึงเนี่ยสามารถดึงทะลุ creep ทะลุคนได้หมดเลยนะครับผม ก็คือดึงมาสามารถดึงที 2-3 คนก็ได้แล้วก็ ulti ดูดแบบเดินได้นะครับผมแต่เอาจริงๆมันก็ไม่เก่งครับถ้าเทียบกับฮีโร่ตัวอื่นในโหมด 10-10 คือแก๊กก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างกากนะครับผมนี่เห็นปะ เราดึงมาที3คนยังได้เลยนะเมื่อกี้ดึง creep มา3ตัวนะครับ มาครับผมก็ เดี๋ยวมาลุยด้วยกัน จากที่เล่นแก๊กมาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าต้องแอบอยู่ในพุ่มนะครับโหมดนี้ คือโหมดนี้เนี่ยตัวอื่นมันเก่งกว่าเยอะมากๆนะครับแก๊กไม่มีคนเล่นเลยนะเท่าที่ผมเล่นมานี่แทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะครับ มา รอดึงรอดึง ผมเดินล้ำผมแอบอยู่ในหญ้า มาครับผมเหยื่อรายแรกโอ้โหโซ่ทะลุไปถึงนู่น <laughs> แต่ skill อะไรไม่เปลี่ยนเลยนะเอฟเฟกต์อะไรไม่มีเลยนะครับ คือเป็น skin แจกฟรีนั่นเองนะครับผม กระทืบพื้นอะไรคือแบบไม่มีเลย น่าเสียดายเอ๊ะมีคนอยู่ในหญ้า ดึงมา <laughs> ดึงติดเฉย <laughs> เอ้ยอย่าตายให้มันไหลนะเว้ยมันเลเวล 4แล้ว ต้องแบบนี้เพื่อน ได้มังกรมาแล้วนะครับมาผมอ่ะเอ้าเข้าหญ้าด้านข้างบน map ยังมีอีกคนหนึ่ง <laughs> ฆ่ามันเพื่อน เรากลับก่อนนะครับ ฆ่าได้ไหมนั่นอ่ะต้องได้แล้วนะบัตเตอร์ไฟอ่ะ นั่นแหละไอ้โหมดนี้เนี่ยมันมีหญ้าริมมันมีหญ้า2ชั้นนะครับด้านข้างของ map เนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามี ulti แล้วเราจะไปเล่นแบบเดินดูด โอ้โหตายว่ะด้านบน มาดึงมาหนึ่งทีแล้วเราก็ดูดไปครับผมโอ้มัน flicker โอ้แต่สังเกตดีๆนะแก๊กในโหมด 10-10 เนี่ยเวลากด ulti นะครับเราไม่สามารถกด flicker ได้นะครับผม อันนี้คือเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ทั้งที่ตัวนี้มันก็เล่นยากอยู่แล้วนะในโหมดนี้แต่ ระบบเกมก็ทำให้แก๊กไม่สามารถ flicker combo กับ ulti ได้นะครับผม ทำให้ดูดยากขึ้นกว่าเดิมนะ ถึงแม้ว่าเราเดินดูดได้แต่พอเราดูดจริงๆอ่ะมันก็เดินช้านะครับผมมันไม่ทันชาวบ้านเขาอะเอาง่ายๆครับ มาด้านล่างต่อ เอาจริงๆผมก็แอบคิดนะว่าอยากให้ผู้พัฒนาเนี่ยปรับ patch 10 10บ้างก็ดีนะครับผม เอาโซ่ทะลุโอ้โหผมโดนจับว่ะ โอ้โหไม่รอดไม่รอดยังรอดอยู่ <laughs> โอ้ยโดนไหล ไม่รอดจริงๆครับผมตายหมดเลยโอ้โหแล้วก็พอเราตายนี่เราก็ทิ้งกระบองข้างหลังไว้นะ <laughs> ไม่ใช่กระบองดีมันเป็นอะไรนะเหมือนกับ กลองนะครับผม มาดิเอาดิ เราดูดแบบเดินดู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 กระทืบไปลูเมียจัดการมัน นั่นแหละต้องแบบนี้เพื่อน คือใน10 10เนี่ยไอ้พวกลูเมียอลิสนี่คือเก่งมานานเป็นปีแล้วนะแล้วก็ไม่มีการปรับ patch เลยนะครับผม ก็น่าเสียดายนะครับอยู่ในหญ้าใช่ไหมเห็นนะอาเลเตอร์เมื่อกี้จับเราเรียบร้อยเอาว่ะผม assist ไป5เว้ย ได้อยู่นะครับ มาผมยังไม่มีดึง มาเราเข้าหญ้าด้านข้างครับผมหญ้าด้านข้างนี่ตัวดีเลยผมบอกเลย <laughs> บัตเตอร์ไฟรอสับมาผมหาเหยื่อก่อนอ่ะยืนว้าก็โดนดิครับดูดดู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  เดินดูดได้ด้วยโอ้ยโคตรเท่ว่ะเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ ต้องตายแล้วเพื่อนมาเราช็อปสวยมากเราอยู่ด้านข้างนะดึงลูเมียมานะ เดี๋ยว ดึงลูเมียมาขอคิวหน่อยเถอะ ผมชอบนะโซ่มันยาวดีนะครับรู้สึกว่าโซ่มันจะยาวนิดนึงไหมหรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ อย่าดึง <laughs> ล็อกซี่นี่ก็โคตรโกงเลย โอ้โห ไปครับผมเข้าหญ้าด้านข้างอีก <laughs> มาดูแล้วกันบัตเตอร์ไฟอยู่ในหญ้านี่ ดึงมาโดนด้วยครับผม งงดิเอางงดิเอ็งมาไหลกับพี่เองพี่ไม่ตายหรอกน้องนี่แน่เอามันปิดมันอลิสมาแล้ว <laughs> ผมอย่างชอบดูด <laughs> เอากลองมาดูดเว้ยเอาดิเอามีคน เดี๋ยว นี่แหละเขาเรียกว่าแก๊กด้านข้าง map นะครับผม อย่างเกรียนนะผมบอกเลย เอ้ยมันนี่ว่ะมันยืน safe ว่ะ ถ้ายืน safe ก็โดนดึงมาหน่อยสิเอาดิปิดเพื่อนมาปิดเร็ว มันจับเราไม่มีค่าหรอกอลิสอย่างโกง คือในโหมด40เนี่ยฮายาเตะโกงโคตรๆอลิสก็โคตรมหาโกง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องทำใจนะบางทีมันเจอตัวโกงมากๆเราก็สู้ไม่ได้นะครับ สวยครับ มาเราวาร์ปกลับแล้ว เพื่อเราจะโบต่อ เฮ้ย ถอย โอ้ยเตียวเซียนเอาเราดึงมาดูด <laughs> โอเค ได้อยู่ แต่ผมว่า skin นี้มันก็ดูแบบดุดีนะ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆลองทำภารกิจเอาดูนะครับ แต่ว่าถ้าซื้ออาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ อารมณ์ประมาณ skin ระดับ heroic อะนะครับผม ไปผมไปเล่นด้านบนบ้างเล่นล่างตลอดเลยนะครับ มันจะไหลแล้ววะ มา เราดึงเตียวเซียนมาแล้วมันก็แช่แข็งเรามาเราช็อกแล้วเราก็ดู โดนดูดสองครับผม นี่แหละมันเกมตรงนี้แหละจริงๆแกอะ เอาดิโอ้โหเราดึงไม่โดนว่ะ ถอยเพื่อนถอยก่อนเราโอ้โหเราฟิกติดว่ะ โอเคเอ้ยฝั่งเราแม่งอย่างโหดเลยว่ะ ดึง <laughs> เฮ้ยหรือว่าเฮ้ยเมื่อกี้ผมดึงไม่โดนนะเอาตรงๆครับ แต่แบบเหมือนกับว่าช่วงจังหวะที่แบบ ใครเดินผ่านโซ่เราคือโดนหมดเลยอ่ะ เอ้ยเจ๋งดีว่ะคือตอนแรกไอ้ปลายโซ่ไม่โดนนะครับผม แล้วสักพักมันก็โดนดึงกลับมาแต่ผมก็ตายอยู่ดีไม่คุ้มเลย มาเราไปด้านล่างนะครับนี่มันมีเทพมหามังกรดันเลนแล้วก็ลูกมังกร2ตัวว่ะ มังกร2ตัวอยู่เลนล่างเพื่อนๆ <laughs> มาเดี๋ยวผมรอดึงเดี๋ยวผมรอดึง นี่คลิกซี่คลิกซี่ เอาลูเมียดีกว่ายืนนิ่งๆแบบนี้แล้วเราก็ดูจุบจับจุบจับ <laughs> หาชิบหายเลย แต่เกมนี้ผมไม่ได้ออกล้างอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับมีคนออกไปแล้วนะครับต้นเกมผมซื้อไม่ได้อ่ะจะดึงผมก็ผมตายไหมล่ะ มาผมอย่าเดินใกล้เพื่อนนะครับเดี๋ยวไฟมันลามทุ่ง ดึงมาครับผม กระทืบไป2ทีโอ้โหแต่กระทืบนี่ไม่มี damage เลย มาผมมาดักทางนี้เดี๋ยวมันต้องมีคนเดินหลุดมาแน่นอน โอ้ลูเมียเปิด map เอาแต่นี่จะมาเหรอ เอาตายนะ ดูจบจับปุ๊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 บ ปุ๊บนั่นแหละโอ้โหผมนึกว่าผมได้ kill นะเมื่อกี้แม่ง damage ไม่มีเลยครับ โอเคดึงเกือบไปแล้วน้องชาย <laughs> มาหลอดช็อกไปครับผมเฮ้ยตอนนี้โอ้ยผมโดนจับว่ะเฮ้ยมันจะนั่นฟิกก่อนครับ โอเคเอาดึงมาครับผม ดูดเอาโดนบัตเตอร์ไฟอีก <laughs> เอ้ยยังฮาเลยว่ะ คือโดนดูดแล้วนี่มันเท่จริงอ่ะดึงยอนไม่ถึงว่ะ ตอนนี้ผมโคตรอึดเลยนะ ผมแบบว่าใส่กล่องของกันเวทมาเต็มที่นะครับ ตรงนี้โดนครับผมกาลี เรียบร้อย เขาตายกันหมดเลยอ่ะ ถอยถอยถอย ถอย <laughs> เพื่อนเราก็บอกว่าถอยกันนะผม เอาแต่เพื่อนคนนี้โอ้มังกรมันตีป้อมแล้วว่ะป้อมจะแตกแล้วอ่ะถอยไหมอ่ะไม่ต้องถอยแล้วผมว่า ฮายาเตะลำครับผม ดูด เรียบร้อยแต่ถือว่า skin นี้ก็ สวยดีนะครับแต่ผมว่าถ้าเอาเทียบจริงๆเนี่ย skin ของไอ้ Grakk ที่มันเป็นตัวเงินอะ ที่มันกระทืบแล้วมีเงินออกมาอันนั้นสวยกว่าเยอะเลยนะครับผม เพราะว่า skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับเปลี่ยนแค่ตัวละครเฉยๆเท่านั้นเอง นี่ก็จะเป็นสกอร์นะครับผม MVP 11 15.2 ผม 9.7 ก็ดีอยู่นะครับ อ๋ออลิสไปออกของ roam fighter โอ้โหเจริญเจริญนะลูกเนาะอลิสเนาะ <laughs> โอ้ตัวโกงแต่ออกของ roam fighter อย่างชอบเลยครับอลิส <laughs> ฝั่งเราด้วยนะ อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ถือว่ามารีวิวสกิน Grakk ตัวใหม่นะครับยังไงก็เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ